เราจะพามาดู การทำคอกเป็ดนะคะนี่ ทำคอกเป็ดโดยที่ใช้วัสดุ ของบ้านเรานะคะนี่ ไม้นี่แทบจะไม่ได้ซื้อเลยนะคะนี่จะพามาดู ที่เขาทำ กั้น กั้นที่ไข่ของเป็ดนะคะนี่มาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้ไผ่นะคะนี่สูง สูงก็ สอง สองเมตรห้าสิบนะคะนี่ ค่ะนี่สูงสองเมตรห้าสิบนะคะนี่วันหนึ่งก็ จะตีได้เยอะเลยค่ะนี่ ไอ้ลำหนึ่งเราก็จะผ่าได้ประมาณ ประมาณ สี่ห้า อันนะคะนี่แล้วก็มานำมาตีค่ะเนี่ย ถ้าจะ ซื้อตะข่ายนี่ต้นทุนนี่เยอะเลยค่ะนี่เพราะว่า ไปถามที่ร้านแล้วตะข่ายเขาเม็ดหนึ่ง กว้างเม็ดยาวเม็ดนี่ก็อยู่ที่ประมาณเม็ดละร้อยนะคะนี่ แต่นี่เรา มีต้นไผ่ทีนี้เราเอามาตีอย่างนี้นี่ประหยัดเยอะเลยค่ะเพราะว่ามันจะ มันจะได้ระดับสูงโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเข้ามาแล้วเราก็จะเอา ไอ้สังกะสีเก่ามากั้นตรงนี้นะคะนี่แถวแถวข้างล่างนี่ประมาณ ประมาณ เม็ดหนึ่งหรือไม่ก็ห้าสิบเซนเพื่อที่จะไม่ให้เป็ดเขา มองข้างนอกเห็นนะคะเพราะเป็ดนี่ถ้าเขามองเห็นเขาก็จะกลัวไปหมดเนาะ ก็เลยเราจะ ทำให้เขา กั้นแถวนี้โดยโดยที่ไม่ให้เขามองเห็นข้างนอกค่ะเพื่อ ที่จะไม่ให้เขาตกใจค่ะเนี่ย ค่ะนี่ก็ ต้นไผ่นี่ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ ก็โรงเรือนนี้แทนที่จะ เป็นแสนนี่ต้นทุนเนี่ย ประมาณ สี่หมื่นค่ะประมาณสี่หมื่น พอจะเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะทำอ่าง น้ำที่นี่ก็ จะตี กั้นเขาตรงนี้แล้วก็จะทำรั้วข้างนอกด้วยค่ะเพื่อที่จะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้หมาเขา เข้ามาเพราะว่ามันอยู่ใกล้หมู่บ้านนะก็เลยทำให้ ให้ดีหน่อยเพราะว่าเราจะไม่ต้องมาแก้ ตอน หลังค่ะ จะพามาดูความคืบหน้าของคอกเป็ดนะคะนี่ อืม นี่ค่ะจะพามาดูความคืบหน้าของคอกเป็ดว่า ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ค่ะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะนี่สำหรับคอกเป็ด ค่ะ แทนที่เราจะซื้อตะข่ายนะคะนี่เรา ไปถามแล้วไอ้ไอ้เม็ด ไอ้เม็ดหนึ่งนี่เม็ดละร้อยถ้าจะให้เต็มนี้ก็คงจะหมดประมาณสองหมื่นนะคะนี่ ก็เลยปรับเปลี่ยนใหม่คือเราใช้วัสดุที่เรามีอยู่ต้นไผ่ค่ะนี่ ค่ะ นี่ค่ะคือต้นไผ่ที่บ้าน ให้ ไอ้ ตาที่บ้านสองสองคนเนี่ยมาผ่าให้ แกก็มีงานทำด้วยเราก็ได้ของด้วยนะคะเนี่ย อันนี้จะพามาดูอย่างสวยงามเลยนี่ อันนี้คือส่วนที่เหลือนะคะนี่ที่เหลือ ที่ยังไม่ได้ทำค่ะเนี่ยเพราะว่ามัน ทำอีกพรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย จะพามาดูสภาพภายในของคอกเป็ดนะคะนี่ นี่ค่ะ ใช้วัสดุที่มีใน บ้านของเราเองโดยไม่ต้อง ไปซื้อเขาเลยค่ะเนี่ย ค่ะ จะให้ดูว่า มาตรฐานเลยค่ะนี่ สวยด้วยไม้ไผ่เนี่ยโอ้ ดีกว่าไอ้ ตะข่ายที่เราซื้อในตลาดนะคะเนี่ย หลังจากทำตรงนี้เสร็จก็ เราก็จะสั่งเป็ดมาเลยค่ะนี่ถ้าเรา ทำตะข่ายแล้วก็จะตี สังสีประมาณเม็ดหนึ่งนะคะนี่เพื่อกันหมาแล้วก็กัน กันสัตว์ ตอนกลางคืนที่จะมาทำให้เป็ดเราตื่นนะคะเนี่ย เราก็จะขังประมาณอีกประมาณเม็ดหนึ่ง หลังจากนี้ก็จะ สั่งเป็ดมานะคะนี่ถ้า ถ้าไอ เลี้ยงเป็ดแล้วได้ดีเราก็จะ ลงคลิปให้ดูนะคะว่า มันได้กำไรหรือมันขาดทุนก็จะ ลงละเอียดให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ จะลงว่าเป็ดนี่เราเลี้ยงนี่ มันจะ ทำให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็จะลง โดยละเอียดเลยนะคะนี่ค่ะ ค่ะโรงเรือน โรงเรือนเป็ด สาวพร้อมไข่นะคะนี่ ไอ้ทำอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะนี่ ก็เกือบจะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ไม่มีอะไรดีเท่ากับ เท่าเท่ากับเลี้ยงเป็ดแล้วนะคะนี่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรค่ะยิ่ง โรคระบาดโรคโควิดด้วยไม่รู้จะมีอาชีพไหนดอก ก็จะลอง เลี้ยงเป็ดสาวพร้อมไข่ดูนะคะนี่เป็ด ห้าเดือนค่ะ เป็ดห้าเดือนนี่ ประมาณเจ็ดร้อยตัวนะคะนี่ที่สั่งเขาไว้ ค่ะ ก็ทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะนี่ก็เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะ นำเป็ดเข้าคอกแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะดูว่าการเลี้ยงเป็ดนี่ จะดีไหมหรือ ยังไงเพราะว่า เราก็ยังไม่เคยเลี้ยงเนาะ ครั้งนี้ก็จะเอามาลองดูว่า ไอ้เป็ดนี่ จะเป็นอาชีพเสริมที่ดีไหมหรือยังไงก็ ถ้า เลี้ยงได้ดียังไงก็จะ เอามาลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่าอาชีพนี้นี่ จะพอ ทำไหมหรือยังไงก็ มันจะตอบโจทย์กับชีวิตเราได้ไหมว่าเรานี่ จะ เลี้ยงเป็ด เพิ่มรายได้จริงไหมหรือว่าจะเลี้ยงเป็ด หรือว่าเลี้ยงเป็ดแล้วแย่ลงก็จะจะได้รู้สักทีว่าอาชีพนี้นี่มัน เพิ่มรายได้จริงไหมค่ะ ถ้ายังไงก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะค่ะนี่ว่า จะประสบความสำเร็จหรืออะไรเราก็ยังไม่รู้เนาะ ถ้ามัน เป็นยังไงก็รับสภาพได้หมดแล้วนี่คน คนอยากเลี้ยงเนาะอยากลองดูว่า ไอ อาชีพเลี้ยงเป็ดนี่ จะดีอย่างที่เขาพูดกันไหมคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้ายังไงก็จะลงในคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้ดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยค่ะถ้ายังไงก็จะ ลงให้ทุกท่านได้ดูนะคะว่า ความสำเร็จในชีวิตการเลี้ยงเป็ดนี่มันจะ เป็นยังไงก็จะ